สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไมค์ พิรัชต์ไม่ไว้หน้าเลขาคนสนิทโผล่คอมเมนต์ตอบกลับแรงหลังถูกแซะถึงซาร่าคาซิงกินีกลางไอจีซึ่งล่าสุดไมค์ พิรัชต์ก็ไม่ไว้หน้าเลขาคนสนิทโผล่คอมเมนต์ตอบกลับแรงหลังถูกแซะถึงซาร่าคาซิงกินีกลางไอจีโดยไมค์ พิรัชต์ได้โพสต์ระบุข้อความว่าจะกินอะไรก็รีบๆบอกมาพี่กำลังโมโหหิวซึ่งจากนั้นเลขาคนสนิทก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทันทีซึ่งได้แสดงความคิดเห็นเป็นรูปอีโมจิซึ่งเป็นนัยยะถึงความเผือกในประเด็นดราม่าจากนั้นไมค์ก็ตอบกลับทันทีว่าไปกินที่อื่นไปไร้สาระอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ